สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูเบนซ์ในวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 นักเรียนสามารถนำใบงานแบบฝึกหัดขึ้นมาศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แผนผังสาระการเรียนรู้ เด็กๆต้องรู้อะไรบ้าง มาดูกันเลย ต่อไปเป็นตัวชี้วัดนะคะ ข้อที่ 1 อ่านและเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือที่แสดงจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 2. เปรียบเทียบและเรียงลำดับจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 จากสถานการณ์ต่างๆ ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 จำนวนนับมากกว่า 100,000 การอ่านและการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนนับมากกว่า 100,000 พร้อมหรือยังคะ จำนวนนับตั้งแต่ 100,000 แต่ไม่เกิน 10 ล้าน ตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่ามีลูกคิด 1 ลูก ใส่เพิ่มไปอีก 9 ลูก จะกลายเป็น 10 ลูกในหลักหมื่น ก็แสดงว่าหลัก 10 หมื่นนั้นจะมีค่าเท่ากับ 100,000 ค่ะ เด็กๆลองนับลูกคิดตามตัวอย่างได้เลยนะจำนวนนับตั้งแต่ 1 ล้านแต่ไม่เกิน 10 ล้าน ตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่ามีลูกคิด 4 ลูก ใส่เพิ่มไปอีก 6 ลูก จะกลายเป็น 10 ลูกในหลักแสน ก็มีค่าเท่ากับ 1 ล้านค่ะ ลองนับลูกคิดตามตัวอย่างได้เลยนะคะ ใครทายถูกบ้างเอ่ย จำนวนนับตั้งแต่10ล้าน ถ้าสมมติว่ามีลูกคิด10ลูกในหลักล้าน จะเท่ากับ หลัก10ล้านทันทีค่ะ แต่ถ้าสมมติว่ามีลูกคิด10ลูกในหลัก10ล้าน จะมีค่าเท่ากับ หลักร้อยล้านค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าใส่ลูกคิด10ลูกในหลักร้อยล้าน เอาออกแล้วจะเป็นหลัก พันล้านค่ะ เด็กๆลองคิดเล่นๆตามตัวอย่างได้เลยนะคะ ใครตอบถูกบ้างเอ่ย ข้อสรุปในการดูเลขโดดนะคะ เลขโดดที่อยู่ถัดไปทางซ้ายของหลักล้านจะเป็นหลัก10ล้านค่ะ ก็คืออยู่ข้างหน้าของหลักล้านนั่นเอง ค่าประจำหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะ ดูตามตัวอย่างได้เลยค่ะ การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายนะคะ จะแยกตัวเลขออกมาและใส่เลข0แทนค่าประจำหลักค่ะ การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายนะคะ หลักใดที่มีจำนวนเป็น0ก็ไม่ต้องแสดงค่ะ การเปรียบเทียบจำนวนนับ วิธีที่1นะคะ ให้เด็กๆเขียนตัวเลขให้ตรงกัน ถ้าจำนวนแรกมี8หลัก จำนวนที่2มี9หลัก แสดงว่าจำนวนแรกมีค่าน้อยกว่าจำนวนที่2ค่ะ วิธีต่อไปนะคะ ถ้าสมมติว่าจำนวนหลักมีค่าเท่ากัน ก็คือ8หลักเท่ากัน ให้เขียนตัวเลขให้ตรงกันและพิจารณาตามตัวเลขค่ะการเรียงลำดับจำนวนนับ เด็กๆสามารถเรียงได้ตามจำนวนค่าประจำหลักได้เลยนะคะ จากการที่เรียงตามค่าประจำหลักแล้ว ก็จะได้การเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก และการเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยค่ะค่าประมาณของจำนวนนับและการใช้เครื่องหมายค่าประมาณ เครื่องหมายค่าประมาณนะคะ จะมีหน้าตาคล้ายๆกับเครื่องหมายเท่ากับ แต่ว่าจะเป็นคลื่น ตัวอย่างนะคะ ปลา มีมากกว่าแมว 2 เท่า แมวมี 10 ตัว ก็แสดงว่าปลามีประมาณ 20 แต่จริงๆแล้วนับแล้วได้ประมาณ 23 ตัวค่ะค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักต่างๆนะคะการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักต่างๆ มีด้วยกัน2วิธีค่ะวิธีที่1นะคะ โดยการใช้เส้นค่าประมาณค่ะ ตัวอย่างเช่น 7,359 ต้องการทราบหลักจำนวนเต็มพัน ให้พิจารณาที่หลักพัน ระหว่าง 7,000 และ 8,000 การหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อย ให้พิจารณาที่หลักร้อย ก็คือ 7,300 และ 7,400 7,350 จะเป็นจำนวนค่ากลาง เพราะฉะนั้น 7,359 จะอยู่ฝั่ง 7,400 ค่ะ การใช้เส้นค่าประมาณนะคะ ให้พิจารณาจำนวนเต็ม และให้ดูว่าค่าที่ต้องการน่ะอยู่ฝั่งไหน ฝั่งมากกว่าหลักกึ่งกลาง หรือว่าน้อยกว่ากึ่งกลางค่ะ วิธีที่2นะคะ การใช้ค่าประมาณ ในการหาค่าก็คือใช้ค่าประจำหลักค่ะ ถ้าสมมติต้องการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มล้าน ให้พิจารณาที่หลักแสนค่ะ ถ้าสมมติว่าต้องการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มแสน ให้พิจารณาที่หลักหมื่นค่ะ หรือว่าถ้าต้องการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักต่างๆ ตัวอย่างเช่นจำนวนเต็มพัน ให้พิจารณาที่หลักร้อย สรุปง่ายๆก็คือให้พิจารณาหลังหลักที่อยู่ใกล้ๆกันค่ะ เมื่อพิจารณาแล้วนะคะ ให้พิจารณาว่าการหาค่าใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักต่างๆ ถ้าหลักที่อยู่ด้านหลังมีค่าน้อยกว่า 5 ให้ปัดทิ้ง แต่ถ้ามีค่ามากกว่า 5 หรือเท่ากับ 5 ให้ปัดขึ้นค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณเด็กๆทุกคนที่ตั้งใจชมนะคะ ติดตามได้ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ